ว่ากูแค่พันกูสูบควันเต็มปอดเธอน่ะรู้อย่างกูพ่นควันเป็นหมอกกูเป็นผู้พันลำพังเขาแค่มีคนมารับฟังแต่ไม่มีใครมาเข้าใจก็ฟังมาเล่นกันต่อชีวิตมันมองมนยิ่งกว่าเมฆที่มองมัวแต่คุณรับไม่ได้ผมก็คงต้องขอตัว ไปดูบุหรี่สักสองตัว แต่จะตายก็ไม่กลัวกู smoking เพราะว่าชีวิตไม่แต่เรื่องให้คิดนั่นดูบุหรี่อยู่กับนายกูชีเติมในโคตีนกูได้เมโลดี้ ยอมมีเรื่องราวมัน fail เพียงมีแค่ยอมมารักษากันยอมที่สมองมันเซ็งเพียงเราแค่พักแล้วก็สู้กับปอ yeah เอามาให้เร็วพันมันให้ไวแล้วก็เติมมันให้เต็ม ฮ่า ฮ่าฮ่าว่ากูแค่พันกูสูบควันเต็มปอดเธอน่ะรู้อย่างกูพ่นควันเป็นหมอกกูเป็นผู้พันลำพังเขาแค่มีคนมารับฟังแต่ไม่มีใครมาเข้าใจก็ฟังมาเล่นกันต่อชีวิตมันมองมนยิ่งกว่าเมฆที่มองมัวแต่คุณรับไม่ได้ผมก็คงต้องขอตัว ไปดูบุหรี่สักสองตัว แต่จะตายก็ไม่กลัว
Yeah, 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 CALIKUSH, yeah. Hey hey มาฟังน้องชายมาฟังที่กูนั้นจะพูดก่อนยังยังยังไม่ตายถึงแม้ตอนนี้ควันกูจะเต็มปอดตอนนี้เครียดจัดขอบุหรี่สักสองมวนอยากช้ำผสมกับผงสมองกูโคตรรวนเห็นนายบอกกูเริ่มจะหลอนกูโคตรกลัวไอ้บอสมึงอย่าสูบเยอะเดี๋ยวมึงจะหลับไม่รู้ตัวสัตว์ตัวไอ้เหี้ยเมาไอ้เหี้ยระวังไอ้เหี้ยเราเมาเหี้ยกันไปบอส